เซบาสเตียนออกโรงแฉดิว อริสราไม่เคยเจอผู้หญิงร้ายขนาดนี้ เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตามองเรื่องความรักสำหรับนักแสดงสาวดิว อริสรากับแฟนหนุ่มเซบาสเตียน ลี ต้องบอกเลยว่าคู่นี้หวานกันมากๆ โดยที่ผ่านมา 14 กุมภาพันธ์ ก็ได้ฉลองวันวาเลนไทน์หวาน แต่จู่ๆเพจดังอย่างใต้เตียงดารา ได้ออกมาโพสต์ว่าทั้งคู่ลบรูปคู่ออกจาก IG ทั้งหมด และทั้งคู่ยังได้ unfollow กันอีกด้วยล่าสุดเรื่องราวก็ยังไม่จบเท่านั้น เพราะล่าสุดหนุ่มเซบาสเตียนก็ได้โพสต์ข้อความยาวเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยว่า มีใครที่ไหนที่สาบานต่อตัวเองและต่อแม่ของตัวเองว่าแค่ไปกินข้าวกับแม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วอยู่กับผู้ชายคนอื่น มีใครที่ไหนสามารถวางแผนโกหกล่วงหน้าขนาดนี้แล้วยังไม่รู้สึกผิด แถมยังลากเพื่อนๆมาร่วมโกหกด้วย มีผู้หญิงที่ไหนที่ซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้คุณและผู้ชายอีกคนแบบเหมือนกันเป๊ะ มีสัตว์ที่ไหนที่ยังไม่หยุดโกหกทั้งๆที่โดนจับได้แล้ว ผมไม่เกลียดใครแต่ผมไม่เคยเจอใครร้ายขนาดนี้มาก่อน ผมขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและมีคู่ครองที่ดีตลอดไป อย่างไรก็ตามเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอให้สาวดิวออกมาให้ข้อมูลต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ